สามีภรรยาคู่หนึ่ง ไปเที่ยวพักผ่อนชายทะเลตกกลางคืน สามีขอมีอะไรกับภรรยา แต่ภรรยาบอกว่า งั้นเราไปชายหาดกันเถอะที่รัก ได้บรรยากาศแล้ว ตอนนี้ก็ไม่มีคนด้วย ทั้งสองก็ไปที่ชายหาด ขณะที่กำลังมีอะไรกันตำรวจสายตรวจก็ผ่านมา พอดีคุณจะมีอะไรกันตรงนี้ไม่ได้ มันเป็นที่สาธารณะฝ่ายสามี จึงบอกตำรวจไปว่าผมขอโทษครับ ตำรวจบอกให้ฝ่ายสามีไปได้ แล้วก็หันมาทางฝ่ายภรรยา เขาจำหน้าเธอได้ถนัดตาตำรวจสายตรวจ จึงบอกเธอว่า แต่ผู้หญิงคนนี้ต้องไปโรงพัก ผมเตือนเธอ3 ครั้งแล้ว ยังมาทำแบบนี้อีก
วิธีเลือกผู้ชายต้องดูตอนไหนเหรอสิริ
วิธีเลือกผู้ชาย ต้องดูตอนเขาโมโหค่ะ
ทำไมต้องดูตอนเขาโมโหด้วยล่ะสิริ
ถ้าเขาโมโหแล้วพูดจาไม่ดี แสดงว่าเขาเป็นคนอารมณ์ร้อน แต่ถ้าเขาโมโหแล้วเตะก้านคอเราด้วยแสดงว่าเป็นนักมวย เขาดูแลเราได้
สิริสิริ ลูกพี่ขอปรึกษาหน่อย
ลูกพี่คิดถูกแล้วที่ปรึกษาสิริ
มีผู้หญิงมาชอบลูกพี่ถึงสองคน จะเลือกใครดีล่ะสิริ
ต้องระวังให้ดีนะ ลูกพี่ ผู้หญิงมักจะแปลงร่างเป็นนางฟ้ามา พอลูกพี่หลงกล แต่งงานอยู่กินกันแค่นั้นแหละ เธอก็จะกลายร่างเป็นนางยักษ์ทันที ลูกพี่อะไรสี่ตีนเดินมาแปดขาบินได้
สิริก็ถามไปเรื่อย มีที่ไหนละแปดขา บินได้ สัตว์ประหลาดใช่ไหม
ไม่ใช่
งั้นก็มนุษย์ต่างดาว
ก็ยังไม่ใช่ ยอมไหมลูกพี่
อ้าว งั้นลูกพี่ยอม มันคืออะไรอะสิริ
คนขี่ช้างอุ้มไก่
ลูกพี่ลูกพี่ วันนี้สิริอารมณ์ดี มีเรื่องขำๆจะเล่าให้ฟัง
เล่ามาเลยสิริ ลูกพี่กำลังอยากฟัง
มีสามีภรรยาคู่หนึ่งอยู่กินกันมานาน แต่สามีไม่เคยพาไปเที่ยวสวรรค์เลย มีอยู่วันหนึ่งภรรยาฝันจึงเล่าให้สามีฟังว่า เมื่อคืนฉันฝัน ได้มีอะไรกับคุณ แล้วเห็นผู้ชายผิวดำรูปร่างกำยำ ยืนโบกสะบัดธงไปมาอยู่ปลายเตียง ฉันอยากให้ฝันเป็นจริงจังเลย สามีอยากเอาใจภรรยาจึงยอมทำตาม พอถึงเวลาเขาก็เข้านอนกับภรรยา โดยมีผู้ชายผิวดำรูปร่างกำยำยืนโบกธงอยู่ปลายเตียงทำได้แค่ครู่เดียวภรรยาบอกสามีว่าคุณลองสลับหน้าที่กับเขาสิฉันดูแล้วเขาน่าจะโบกธงไม่เป็นเพราะฉันไม่รู้สึกอะไรกับคุณเลยพอสลับหน้าที่กับหนุ่มผิวดำคนนั้นภรรยาของเขาร้องตะโกนว่ามีความสุขที่สุดสามีได้ยินภรรยาบอกอย่างนั้นจึงตะคอกใส่ชายหนุ่มผิวดำว่าเอ็งโบกธงไม่เป็นมันต้องแขนตึงแบบนี้ถึงจะถูก ลูก